อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่านอนรอคอยวาสนา อย่าเสวนาคนชั่ว อย่ามั่วอบายมุข อย่าสุขก่อนหาม อย่าพามก่อนทำ อย่ารำก่อนเพลง อย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าคบแต่เศรษฐี อย่าดีแต่ตัว อย่าชั่วแต่คนอื่น อย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบ อย่าเอาเปรียบสังคม อย่าชื่นชมคนผิด อย่าคิดเอาแต่ได้ อย่าใส่ร้ายคนดี อย่ากล่าววจีมุสา อย่านินทาพระเจ้า อย่าขาดเขาเมื่อมีทุกข์ อย่าสุขจนลืมหนัก อย่าพิทักษ์พาลชน และอย่าลืมตนเมื่อมั่งมี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับฉัน หรือว่าเกษตรทฤษฎีฉันเดิมนะฮะ เปลี่ยนแผนนิดนึงครับ วันนี้ ตอนแรกว่าจะปลูกกล้วยหอม ที่มาจากบ้านคุณแม่ที่กอกสมบูรณ์ศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรี บ้านคุณแม่ที่มาอยู่กับพี่สาวคนรองเนาะนะฮะล่าสุดปลูกแล้วครับ ปลูกเสร็จแล้วสิบเก้าหน่อ จริงๆเอามายี่สิบเอ็ดหน่อนะฮะอีกสองหน่อนี่เดี๋ยวผมจะให้หลานสาวปลูกตรงหน้าบ้าน ให้เขามีส่วนร่วมนะฮะค่อยๆฝึก ค่อยๆฝึกเข้าไปนะฮะทีนี้การปลูกกล้วยหอมเนี่ยทฤษฎีการปลูกของเขาเนาะทฤษฎีการปลูกก็คือเราต้องขุดหลุมเนี่ย ประมาณแปดสิบคูณแปดสิบเซนลึกสามสิบเซนแล้วก็เอาพวกปุ๋ยคอกนะฮะปุ๋ยคอกรองก้นหลุมนะครับ ถ้าเราปลูกระยะตามที่ว่านี่แล้วก็ระยะห่างก็ สองถึงสาม เมตรต่อต้นต่อแถวนะครับ อันนี้คือปลูกเป็นเชิงธุรกิจนะไร่หนึ่งจะได้ประมาณสักร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบกอนะครับ ถ้าปลูกในเชิงธุรกิจ แต่ถ้าสำหรับผมนะเอามาปลูกนี่ก็คือว่า เราต้องเข้าใจพื้นฐานของกล้วยหอมนะฮะเข้าใจพื้นฐานของกล้วยหอมก่อนว่าต้นเขาจะไม่ได้มีความแข็งแรงเหมือนอย่างกล้วยน้ำว้า ความเหนียวเนาะความกรอบ เราสังเกตแต่ตอนเราตัดเครือเขาได้ครับ กล้วยหอมนี่เขาจะมีความกรอบกว่า ไม่เหนียวเหมือนกล้วยน้ำว้า รากเขาจะไม่แข็งแรงเหมือนกล้วยกล้วยน้ำว้านะครับ ผมก็เลยใช้วิธีปลูก แนวสวนป่า แนวสวนป่าฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้นะฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้อ่าโทษทีฝั่งทิศตะวันออกเฉียงใต้นะฮะทั้งแถบเลยนะตะวันออกเฉียงใต้นี่ผมก็จะมันมีสวนป่าบังลมอยู่แล้ว แต่พื้นที่ผมเนี่ยขุดลงไปหน่อยเดียวนะฮะสามสิบเซนอย่างตามทฤษฎีก็คือมันก็จะได้เจอน้ำแบบนี้ครับเห็นไหมฮะมันก็จะเจอน้ำแบบนี้ละนะฮะ ก็ไล่ปลูก ทฤษฎีเราก็เอามาเป็นแนวทางเนาะ ถ้าคุยกันในเชิงทฤษฎีก็มาเป็นแนวทาง สำหรับผมก็คือก็ศึกษาทฤษฎีนะเราก็ความรู้ มีความรู้ สมัยตอนทำสวนอยู่จันทบุรีเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับก็มาประยุกต์ใช้ นะ ทฤษฎีเนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกแต่มันก็ไม่ได้เป็นอากาลิโกเหมือนคำสั่งสอนของศาสนาพุทธเรานะมันไม่เป็นจริงตลอดกาล ตัวกล้วยหอมเองเนี่ย ที่ปลูกเนี่ยก็ต้องปลูกให้ลึกสามสิบเซน กว้างแปดสิบคูณแปดสิบนี่เราลองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกเนี่ยเพื่อความเจริญเติบโตของเขาที่ดีนะฮะ แต่ถ้าเรามาปลูกเอง สำหรับผมนะมาปลูกเองของแบบนี้มันไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วครับ เราปลูกตามความชอบเลยนะครับตามความชอบใจของเรา ความสุขของแต่ละคนมันจะต่างกัน ความสุขของบางคนอาจจะ ทำงานเลิกงานประจำมาตื่นเช้านอนอยู่บ้าน ตื่นอนอนตื่นสายๆนะฮะตื่นมาก็อาบน้ำอาบท่าทานข้าวเช้าหรือจะไปทานข้างนอก ไปทานกาแฟข้างนอก ไปเที่ยวอันนั้นเป็นความสุข ของคนส่วนใหญ่ แต่ความสุขผมก็คือเนี่ยครับการได้ทำสวน นะ เคยมีน้องอยู่คนหนึ่งคุยกับผมว่าโอ้ยพี่ถ้าผมมีเงินสามล้านนะ ผมไม่มาซื้อที่ไม่มาทำสวนทำอะไรลำบากอย่างพี่หรอก นะ ผมเก็บเงินสามล้าน นะ แฟนผมก็ชอบกินทุเรียนเหมือนแฟนพี่แหละ ผมจะเก็บเงินสามล้านนี่แหละพี่เอาไว้เที่ยว เอาไว้เที่ยวไว้พักผ่อนแล้วก็แฟนอยากกินทุเรียนซื้อมันสักปีละ สองหมื่นเอาเขาบอกนะครับซื้อปีสองหมื่นมันกินไปเลยนะ แต่สำหรับผม มันก็เป็นแนวทางของเขาเนาะแนวทางของเขา สำหรับผมก็คือ ถ้ามีเงินสามล้านจริงๆแปลงนี้ก็ลงทุนไปก็สามล้านเหมือนกัน รวมค่าที่ดินเนาะ แล้วก็ค่าสร้างบ้านที่พักอาศัย อันนี้มันเป็นความสุข ความสุขของเราเลยแหละครับความสุขเพราะว่าทุกๆชีวิตเราก็ต้อง กลับคืนสู่ธรรมชาติเนาะ ต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติการปลูกทุเรียนของผมนี่ก็คือได้มาพักผ่อนได้มารีแลกซ์ ได้มาทำ ความสุขบุญเราก็คือความสุขใจนี่แหละครับ ถ้าเราสุขใจเราก็เกิดเป็นบุญละนะฮะ คลิปที่แล้วพูดในเรื่องของการใช้พื้นที่ ริมแดน พื้นที่เขตนะ ทุกที่ครับประสบปัญหาเหมือนกันหมดแหละ อยู่ที่ว่าเราจะไปมองเอามุมไหนมากกว่านะครับ ส่วนผมเองก็สไตล์นี้เนาะ คุณพ่อสำราญไมรถคุณแม่ลำยอยไมรถท่านก็สั่งสอนมาตลอดนะ แล้วก็ มันเป็นความภูมิใจนะสำหรับที่แปลงนี้ก็คือเป็นเงินสะสมของผมกับแฟน กับภรรยาสองคนที่เราทำงานในอยู่สายอุตสาหกรรมมาเนี่ยยี่สิบห้าปี เราก็สะสมเงินไว้ได้ก้อนหนึ่ง นะฮะ เราก็เลยเอามาลงหลักปักฐาน เพราะเราอายุสี่สิบปลายๆจะห้าสิบแล้วเราก็ต้องเตรียมตัว ลงหลักปักฐานให้ลูกๆ แต่ปัญหาของคนรุ่นใหม่เจนใหม่เนี่ยเขาไม่สนใจพวกนี้หรอกครับเขาไม่สนใจ นะฮะ เราก็ต้องทำยังไงก็ได้ ประคับประคองให้เขาใช้ชีวิตของเขาได้เนาะ ตัวผมเองไม่ห่วง ห่วงรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยนะครับ ทัศนคติเนี่ยสำคัญ การทำสวนยังไงให้มีความสุข ทำสวนเหมือนเราได้มาพักผ่อน นะฮะ อ่าทีนี้การปลูกกล้วยหอมปลูกกล้วยเนี่ย จริงๆบางสวนเขาก็ถ้าแถวจันทบุรีเนี่ยเรานิยมปลูกกล้วยไข่ ปลูกกล้วยไข่แล้วก็ รอบๆ ใกล้เคียงกับต้นทุเรียนนะฮะ กล้วยไข่เขาจะทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้ทุเรียนด้วยเป็นบังร่มเงานะฮะ บังร่มเงาบังลมให้เขา แล้วก็พอออกผลผลิตเสร็จปั๊บเนี่ยช่วงทุเรียนมันปีละครั้งเนาะ นะฮะปีละครั้ง ระหว่างนั้นก็คือตัดกล้วยไข่ขาย กล้วยไข่แถวจันทร์ก็ขายเป็นกิโลนะฮะ จะสังเกตว่าที่ผมพูดมาเนี่ยเขาจะไม่มีปลูกกล้วยน้ำว้านะ ตามต้นทุเรียนเนี่ยเขาจะเราจะไม่นิยมปลูกกล้วยน้ำว้าแต่บางที่ก็มีปลูกแหละครับมันไม่มีผิดไม่มีถูกไง แต่การปลูกกล้วยน้ำว้าคือกล้วยน้ำว้าเนี่ยรากเขาจะแข็งแรง เราไปหากินไกล พอไปหากินไกลปั๊บเนี่ยเขาจะมาแย่งสารอาหารต้นทุเรียน นะเขาจะมาแย่งแย่งสารอาหารต้นทุเรียน ส่วนกล้วยหอมเนี่ย กับกล้วยไข่เนี่ยปลูก ข้อเสียก็คือถ้าพื้นที่โล่งๆแบบนี้ครับลมแรงมาพัด มันก็หัก ทับต้นทุเรียนเราเสียหายอีก มันมีข้อดีข้อเสีย อยู่ที่ว่าใครจะไปประยุกต์เอาเนาะ แต่สวนผมก็จะประมาณนี้ นะฮะ การทำสวนก็ อิงทฤษฎี อิงทฤษฎีแต่ไม่จำเป็นต้องเอาทฤษฎีมาใช้ ทั้งหมดนะฮะ เอามาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมตามพื้นที่ ทฤษฎีทฤษฎีแต่ละพื้นที่เขาก็ จะมี ของเขาเลยตามความเหมาะสม ถามว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดหรอกเพราะว่าถ้าเราสังเกต กรมเกษตรเนี่ยนะก็จะมีทุกอำเภอมีทุกจังหวัด เพราะนั้นอำเภอไหนเราอยู่ในพื้นที่ไหนอำเภอไหนก็ไปใช้ข้อมูลของ พื้นที่นั้นเขาจะมีสถิติการเก็บข้อมูลนะฮะมันจะช่วยเรา สำเร็จผลได้ไวขึ้นแต่ผม มีเวลาลองผิดลองถูก ก็เลยยังไม่ได้ไปขอข้อมูลจากเกษตรของอำเภอนาดีนะว่าพื้นที่นี้เป็นอย่างไร ต้องทำยังไงมั่งนะฮะ ตอนทำสวนแรกๆนี่ก็มี มีนักวิชาการเข้ามาพูดเหมือนกันนะว่า เอาเงินมาทิ้งครับบอกเป็นถ้าเป็นเขานะเขาจะไม่เอาเงินมาทิ้งอย่างผม แล้วเขาก็พยากรณ์ forecast ของผมไว้ว่าสวนผมเนี่ยเขามั่นใจเลยว่าปีหนึ่งเนี่ย จะตายทั้งหมดนะทุเรียนผมจะตายทั้งหมดเลยนะฮะ ปรากฏว่าครบปีก็ตายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็โทรมๆอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ โตเกินอายุ แล้วก็โตปกติของเขาก็อีกประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คือพอเรารู้เรื่องทฤษฎีรู้อะไรเยอะปั๊บเนี่ยเรา ไปดูช่องไปดูอะไรใครหรือใครทำไว้เนี่ยเจตนาของผมที่ทำช่อง YouTube ต้องอธิบายก่อนนะว่าผมไม่ได้ต้องการหารายได้นะ ผมถ่ายคลิปถ่ายอะไรไว้เพื่อไว้ดู ตอนเฒ่าตอนแก่นะฮะเอา ถ่ายวีดีโอลงในโน้ตบุ๊กหรือในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็จะพื้นที่การจัดเก็บมันก็จะเยอะฮาร์ดดิสก์มันจะใช้เยอะ อ่าเข้ามาดู YouTube อ๋อมันมีช่องทางนี่เราเก็บรักษาไว้แล้วข้อดีของ YouTube คือเราไปอยู่ไหนเราเข้าดูได้นะครับ ถ้าเอาทฤษฎีกันจริงๆอ่ะ ผมทำงานในแวดวงอุตสาหกรรมมา ยี่สิบห้า ปีแล้วก็ได้รางวัลระดับประเทศมาก็หลายรางวัล ทั้งประเภทบุคคลนะบุคคลผมเคยได้อันดับหนึ่งมา แล้วก็มีพรรคพวกที่เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์นักด็อกเตอร์หลายท่านเลย อ่าแล้วก็มีคนตอนผมได้รางวัลก็มีนักศึกษาดุษฎีบัณฑิตปริญญาเอกเนาะ ของมอเกษตรกับพระจอมเกล้าธนบุรีสองท่านมาทำ โครงการวิจัย เกี่ยวกับแนวทางการทำงานด้านอนุรักษ์พลังงานของผมก็ท่านก็เอาผม ไปเป็นกรณีศึกษาเป็น case study ก็จบรับดุษฎีบัณฑิตไปสองท่านนะเป็นด็อกเตอร์ไปสองท่าน ถ้าพูดถึงทฤษฎีแล้วทุกคนมีหมดแหละครับภูมิความรู้มีหมดแต่ถ้าเราเอาทฤษฎีหรือภูมิความรู้ที่มี ไปใช้ในทางที่ผิดประโยชน์ไปลดรอนจิตใจคนอื่น นะ มันก็ไม่เกิดผลดีกับตัวเราเองนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิด สมมติสมมติเนาะสมมุติว่าท่านที่เคยเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ผมไว้ก็เนี่ยครับ ถามว่ามีความสำเร็จไหมผมผมทำสวนผมไม่ได้หวังในเชิงธุรกิจอยู่แล้วนะฮะ ผมทำเพื่อความสุข แล้วเขาบอกว่า เขาใช้สวนบางคนก็บอกใช้สวนทำเงินเขาไม่ได้เอาเงินทำสวน มันก็เป็นไปไม่ได้อีกครับ คุณไม่สามารถเพาะพันธุ์ต้นทุเรียนได้ท่อ พี วี ซี คุณไม่สามารถผลิตเองได้คุณก็ต้องใช้เงินไปซื้อมาลงทุนทำสวนอยู่ดีนะครับ มันก็พูดให้สวยหรูเฉยๆนะการทำสวนก็ต้องใช้เงินลงทุนทั้งนั้นแหละครับ แต่ใครจะลงทุนมากลงทุนน้อย ทีนี้ว่าปลูกทุเรียนก็มีน้องมาคุยอีกพี่ราคาทุเรียนปีนี้มันยังถูกเลยนะพี่ พี่ไม่ปลูกอย่างอื่นล่ะนะ เราต้องเข้าใจอุปสงค์ของตลาด เรื่อง supply demand supply ก็คือ แหล่งเกิดแหล่งจ่ายนะ supply ก็หมายความว่าเราผลิตทุเรียนเยอะเนี่ย นะ demand ความต้องการของตลาด ทุเรียนมันจะมาออกพร้อมกันไงพอมาออกพร้อมกันเสร็จปั๊บ เมื่อ demand มันมากกว่า เออมันน้อยกว่า supply ราคามันต้องตกต่ำเป็นเรื่องปกติแล้วปีนี้ทุเรียนถูกเนี่ยจริงๆสาเหตุหลักๆเลยก็คือมาจากทุเรียนของเวียดนามนะครับ เวียดนามนำส่งออกทุเรียนไปยังประเทศจีนแล้วก็คุณภาพคุณภาพของเวียดนามทุเรียนเขาเนี่ยมันไม่เหมือนของประเทศไทยไง เพราะนั้นพอคุณภาพเขาไม่ได้ปั๊บเนี่ย จีนเขาสุ่มตรวจ ตู้คอนเทนเนอร์เนาะเจอสารปนเปื้อนเขาตีกลับตามข่าวออนไลน์ที่ส่งกลับไปอะครับ ตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งเนี่ยสี่สิบห้าสิบตันนะ ทีนี้พอพอเจอสารปนเปื้อนปั๊บ ทางประเทศจีนเขาเริ่มเข้มงวดของไทยเราเนี่ย ถ้าเราไปเจอ สักตู้หนึ่งแล้วตีกลับมาเนี่ย ห้าสิบตันคุณคิดเอานะครับน้ำหนักทุเรียนห้าตันที่ตีกลับมา ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทุเรียนเรา ราคาตกต่ำ แต่ถ้าเราทำสวนทุเรียน มันมีการแปรรูปหลายอย่างเนาะ ทุเรียนกวนมั่งทุเรียน ทอดมั่ง นะฮะ ทุเรียนเชื่อมมั่งทำได้เยอะแยะ นะครับอันดับแรก การจะทำสวนเราต้องเราต้องดูก่อนว่าต้องถามตัวเราออกก่อนนะครับว่า เราชอบไหม ทำแล้วเรามีความสุขไหม ถ้าทำเพื่อหวังรวย อย่าทำเลยครับสวน ชาวสวนไม่รวย นะชาวสวนจริงๆไม่รวยนะส่วนใหญ่มีนายทุนที่รวย ผม ตอนอยู่จันทร์ตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยผมค้าขายทุเรียนนะ ผมไปตัดทุเรียนในสวนตอนนั้นกิโลแปดสิบบาทผมเอาไปขายโลร้อยห้าสิบ ถ้าไปขายอยู่ในตลาดกลางผลไม้ประจำจังหวัดโลร้อยยี่สิบ ถ้าส่งมากรุงเทพเองเขามาขายกรุงเทพเองโลร้อยแปดสิบ สมัยก่อนนะครับ เพราะนั้นพ่อค้ารวย ชาวสวนไม่ค่อยรวยหรอกนะฮะ วันนี้ลงคลิปเยอะเลย เราก็พูดปนอะไรไปเรื่อยเลยเนาะ มันเป็นคลิปที่เอาไว้ดู เราได้ดูให้แก่ตัวมาแหมทำไมตอนเป็นวัยรุ่นมันขี้บ่นขนาดนี้วะเนาะ ทุเรียน ปีหนึ่ง ถ้าโตปกติจะประมาณคู่นี้ นะคู่นี้ถือว่าโตปกติที่มันโล่งๆเพราะผมแต่งกิ่งไปนะ นะครับโตปกติ แล้วก็มี ต้นนี้โดนเชื้อราลำต้นแตกแล้ว โดนเชื้อราพอลำต้นแตกปั๊บเชื้อราเขายิ่งเข้าโจมตีง่าย เห็นไหมฮะ เข้าโจมตีง่ายแต่ก็เริ่มแตกแล้วนะเข้าโจมตีง่ายแล้วลำต้นแตก ต้นที่สมบูรณ์ ก็แตกใบประมาณนี้วันนี้มีแดดแล้วฮะเลยเร่งปลูกกล้วยหอมก่อนเดี๋ยวจะได้พ่น ยาลา ยาฆ่าแมลงนะฮะกำจัดแมลง โอเคครับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตฝากคลิปที่สามไว้ในช่อง YouTube อีกหนึ่งคลิปนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม นะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ